ไปดูกันเลย อย่างแรกก็มาที่ TikTok Shop ของตัวเองเลยพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ล่างสุดเลยนะครับ แล้วเห็นไหมครับ สถานะบัญชีตรงนี้เนี่ยแล้วก็กดเข้าไป อ่ะ อันนี้ของช่องผมนะครับ ความเสี่ยงต่ำ ก็ถ้าใครเนี่ยคะแนนเป็นศูนย์เนี่ยถือว่าช่องเนี่ยทำดีมากๆครับ ไม่เคยทำผิดกฎเลยเดี๋ยวเราลองมาอ่านนโยบายของการหักคะแนนกันนะครับ ก็ให้เรากดเนี่ยตรงเนี้ยไอ้เครื่องหมายคำถามจิ๋วๆเนี่ยแล้วก็เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ โอเค พอเข้ามาหน้านี้แล้วเนี่ยให้ทุกคนเข้ามาอ่านนโยบายแล้วก็กฎต่างๆเองนะครับ ลองมาดูข้อ หกจุดหนึ่ง นะครับว่าเขามีข้อบังคับกำหนดยังไงบ้างเนาะก็ กิจกรรมผิดกฎหมายเนี่ยสแปมฉ้อโกงการโปรโมทสินค้าต้องห้ามเนี่ยครับ เขาก็จะมีนะว่ารุนแรงมากเนี่ยหักคะแนน สามถึงยี่สิบสี่ คะแนนได้เลยนะครับนี่ สามถึงยี่สิบสี่ คะแนนอ่ะรุนแรงมากอ่ะรุนแรง สามถึงหก คะแนนประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับข้อ หกจุดสอง เราลองมาดูระดับความเสี่ยงกันในตารางนะครับ ก็ระดับความเสี่ยงต่ำ เก้าถึงสิบสอง คะแนนอ่ะ ความเสี่ยงปานกลางนะครับ สิบสองถึงสิบห้า อะไรเงี้ย ลองมาศึกษาเองนะ แล้วก็ การบังคับใช้ของเขาก็จะมีตามนี้นะครับ ความเสี่ยงปานกลางขึ้นไปเนี่ยก็คือรุนแรงแล้วนะครับ ก็เริ่มระงับวิดีโอ เริ่มระงับไลฟ์แล้วนะครับ ขั้นต่ำก็ หนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อมาก็ สี่สิบแปด ชั่วโมงครับ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ หนึ่ง สัปดาห์ สุดท้ายนะครับ ความเสี่ยงสูงสุดเนี่ยก็ แบนถาวรนะครับ ประมาณนี้นะ ทางที่ดีเนี่ยก็อย่าให้เราไปละเมิดกฎอะไรของเขาเลยนะครับ ก็ความเสี่ยงต่ำเนี่ยถือว่ายังโอเคอยู่นะ แต่พอเริ่มมาความเสี่ยงปานกลางแล้วเนี่ย เริ่มมีการระงับวิดีโอ เริ่ม ระงับไลฟ์แล้วเนี่ย มันจะเริ่มส่งผลเสียรุนแรงนะครับ ต่อช่องเรา ช่องเราก็จะเริ่มอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีนะครับ วิดีโอก็จะไม่ค่อยโดนนำส่งละ เพราะฉะนั้นอย่าทำผิดกฎนะครับ